หมอบอยเคลียร์ชัดครับ วันนี้เราก็จะมานะครับอัปเดตรายเดือนนะของคนราศีพิจิก หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกครับประจำ เดือนเมษายนนะฮะ2565 ครับว่าทิศทางของคนราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์แบบเดิมนะโดยดูดาวจรครับลีลาการโคจรของดวงดาวนะฮะแล้วก็อธิบายให้เพื่อนฟังเป็นแนวทางนะครับเป็นการวางแผนเป็นไกด์ไลน์นะใช้วิจารณญาณนะครับรับชมรับฟังกันด้วยนะและการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์แบบภาพกว้างนะครับไม่ใช่เจาะจงใครแน่นอนครับมีบ้างถูกบ้างผิดบ้างหรือคนนี้ได้ผลน้อยคนนี้ได้ผลเยอะหรือบางคนแทบจะไม่มีเลยนะครับก็อยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็พูดนะครับและย้ำทุกๆคลิป <laughs> นะครับผมเอาละเราก็จะมาเข้าเรื่องกันนะครับในเรื่องของการโคจรของดวงดาวพี่หมอก็จะมีคลิปแนวแบบนี้มานะให้เพื่อนๆได้ฟังและวิเคราะห์เรื่องของดวงดาวถ้าชอบนะครับภาษาดาวภาษาโหรก็ฟังกันได้นะครับนะครับแล้วก็จะมีคลิปบางคลิปก็จะเป็นทั่วไปเลยนะไม่มีภาษาโหรไม่มีภาษาดาวนะครับเราก็พยายามทำมาหลายเวอร์ชั่น เดี๋ยวจะอ้าวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาดาว <laughs> นะจะอ้าวเข้าเรื่องกันเลยนะครับคนราศีพิจิกนะครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกครับฟังดีๆนะดวงของคุณจะมีการเปลี่ยนใหญ่แล้วนะครับมีดวงดาวหลายดวงนะครับส่งผลดีหลังจากที่อึดอัดติดขัดมานานมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตหลากหลายอย่าง นะครับเหนื่อยล้าเบื่อเซ็งนะครับโดนโกงโดนหลอกนะหลังดาวยาหูวันที่30มีนายกออกแล้วครับเรียกว่า โล่งอกโล่งใจประกอบกับดาวอังคารครับดาวประจำตัวของคนราศีพิจิกครับ โคจรยกเข้าสู่ในเรือนพันธุนะพันธุนี่หมายถึงครอบครัวนะครับถ้าเป็นบุคคลนะครอบครัวก็เครือญาติพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าเจาะจงลงไปก็เป็นแม่ในดวงชายนะครับแล้วก็เป็น พ่อในดวงหญิง นะครับผมที่เจาะจงลงไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็ถ่ายได้นะครับเป็นภาพรวมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นวัตถุนะก็คือรถนะครับหรืออสังหาริมทรัพย์นะครับวัตถุก็คือของโบราณ ถ้าเป็นวัตถุก็ของโบราณของเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องโบราณโบราณเก่าๆนะครับแล้วก็ยวดยานพาหนะเช่นรถยนต์อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือบ้านโฉนดที่ดินอสังหาริมทรัพย์คือหมวดหมู่ของคำว่าพันธุดังนั้นเนี่ยคนราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้อง เจอนะครับคนในครอบครัวมากขึ้นมีบทบาทในครอบครัวมากขึ้นหรือแปลความว่ามั่นคงในชีวิตที่มากขึ้นมีความก้าวหน้าชัดเจนมากขึ้นนะครับหรืออาจจะไปยุ่งเกี่ยวข้องกับเรื่อง คนในครอบครัวไม่พอคนพิจิกถ้าจะมีรถมีบ้านมีที่ดินหรือเปิดทำเลนะครับเปิดหน้าร้านดวงเกณฑ์มีโอกาสนะครับเรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ดีของคนราศีพิจิกในช่วง ในช่วงเดือนนี้นะ นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะข่าวดีครับดาวพฤหัสบดีครับจะยกย้ายครับเข้าสู่ราศีมีนนะได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีครับคือความมั่นคงแข็งแรงเขาเรียกว่าดวงมีพลังละ นะครับโดยเฉพาะครับเงินทองทรัพย์สินนะครับที่ผ่านมาถ้าใครพลาดมาปีที่แล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ยังไม่รวยปีนี้ก็จะรวยแล้วปีที่แล้วมามีโอกาสรวยเพราะดาวการเงินได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์ไงแต่ไม่เป็นไรปีนี้นะฮะเริ่มใหม่นะครับเป็นโอกาสทองอีกหนึ่งครั้งนะของคนราศีพิจิกที่สามารถตั้งเนื้อตั้งตัวละได้ใครที่ผิดพลาดโดนดาวราหูได้หลอกนะครับได้ลวงได้ปล้นทรัพย์ไปหลังจากวันที่8ครับตำแหน่งการเงินโคจรโดดเด่น มีโอกาสที่จะมีเงินเพิ่มนะโดยเฉพาะเดือนเมษายนนี้นะ เรียกว่ามีรายได้ดีเกินคาดปังเกินเหตุครับการเงินหมุนเวียนดีภาระหนี้สินก็จะเริ่ม เบาลงละ นะครับรายได้ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆจะเกิดขึ้นดวงเกณฑ์ของคุณราศีพิจิกเนี่ยจะได้เงินจากรายได้ใหม่ จะได้เงินจากเด็กใครทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเด็กๆนะของเล่นเกมอันนี้โอ้โหปังเลยนะครับบอกได้เลยนะครับหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นใหม่เช่นความคิดใหม่ๆทัศนคติใหม่ๆอะไรที่เกี่ยวข้องอนาคตนะเช่นมาตาเวสอะไรอย่างเงี้ย คุณจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะร่ำรวยคว้าเงินล้านได้เลยทีเดียวปีนี้นะครับแล้วก็เฉพาะช่วงเดือนนี้นะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโอกาสรายได้ใหม่ๆช่องทางใหม่ๆช่องทางเดิมๆเลิกทิ้งช่องทางใหม่ๆเท่านั้นจะทำให้คนราศีพิจิกเกิด นะครับในนี่คือความหมายนะเพราะดาวการเงินครับโคจรเข้าในเรือนปุตตะปุตตะคือใหม่หรืออนาคตจำไว้เลยนะจ๊ะส่วนเรื่องโชคลาภครับแม่วันที่4เมษายนครับจะโคจรเข้าในเรือนอริเนี่ย ดวงของคนราศีพิจิกนี่จะมีโชคแบบแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขานะจะได้โชคจากศัตรูคู่แข่งคนอิจฉาคนแทงข้างหลังจริงๆนะเพราะอริเนี่ยนะครับแปลว่าศัตรูอุปสรรค นะจ๊ะในช่วงเดือนเมษายนนี้หรือนะฮะคุณจะได้โชคลาภกับสัตว์เลี้ยงเพราะอริแปลว่าสัตว์เลี้ยงนะครับและเป็นดาวพุธด้วยนะดาว ลาภะหรือดาวโชคลาภคนราศีพิจิกเนี่ยคือดาวพุธ ดาวพุธนะครับในตำราทักษะปกรณ์หมายถึงสุนัขคุณจะมีโชคจากสุนัข นะหรือใครไม่มีสุนัขนะไม่มีหมานะก็ทำบุญครับเรียกว่ากระตุ้นโชคนะกับหมาจรจัดนะครับ ตรงนี้จะเสริมโชคให้คุณนะฮะอันนี้นะครับต้องเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ดวงเกณฑ์ของคนราศี พิจิกหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกนะครับอีกหนึ่งข้อนะครับต้องอันนี้เป็นคำเตือนนะคุณมีเกณฑ์เสียเงินนะครับไปกับทรัพย์สินนะเช่นของสะสมนะครับของเก่านะฮะเสียเงินไปกับรถ ยวดยานพาหนะและเสียเงินไปกับบ้านที่อยู่อาศัยเช่นห้องน้ำเขาเรียกว่าส้วมตันประตูเสียนะครับหลังคารั่วท่อน้ำแตกจุกจิกเข้ามานะครับส่วนคนที่ไม่มีบ้านดวงชะตามีเกณฑ์มีบ้าน มีรถนะครับคุณจะมีโชคนะอันนี้จะมีโชค จากที่ผมบอกไปสัตว์เลี้ยงเนาะศัตรูแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านมือสองบ้านเก่าบ้านชำรุดรถชำรุดรถมือสอง นะดูไปดูเลยครับทะเบียนรถกับบ้านถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านคุณหรือตรงข้ามบ้านคุณ นะครับหรือบ้านคุณเอง ก็เอามาทำนายเป็นเลขมงคลสื่อนำโชคได้ นะครับผม งานของคนราศีพิจิกในเดือนเมษายนนี้ครับดวงของคุณจะมีจุดเปลี่ยนแปลงแห่งการเริ่มต้นมีงานใหม่มีโครงการโปรเจกต์ใหม่ นะครับการเริ่มต้นการสตาร์ทอัพ ทำอะไรเป็นจุดเปลี่ยนของดวงชะตางานเก่าๆโละทิ้งต้องงานใหม่เท่านั้นจะทำให้คนราศีพิจิกปีนี้จะยืนหนึ่ง นะครับหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องอนาคต นะฮะนี่แหละจะทำให้คนราศีพิจิกมีโอกาสคนที่คิดย้ายงานเปลี่ยนงานจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะโอกาสทองของคนราศีพิจิกแล้วแต่นะฮะพอเลยวันที่14เมษายนไป ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงแห่งการบุกเบิกนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นการวางแผนดีไซน์ความคิด ครึ่งเดือนหลังครับบุกเบิกแล้วนะครับต้องเหนื่อยต้องลุยนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีอุปสรรคแน่ๆนะครับแต่ระยะยาว long term เนี่ยดีมาก นะครับหรือคนที่คิดจะย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงครึ่งเดือนหลังหลังวันที่14ไปอันนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะอุปสรรคมันเยอะสัมภาษณ์จะสอบเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก นะครับช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงแห่งการบทพิสูจน์นะส่วนงานที่ทำอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอขัดขวางกดดัน นะครับพูดง่ายๆมันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ส่วนคนที่จะขยับย้ายธุรกิจก็เบรกไว้ก่อน นะครับช่วงครึ่งเดือนหลังเนาะให้ดวงดาวมันขยับย้ายไป นะครับผมนี่คือเรื่องของงาน ด้านความรักล่ะ คนราศีพิจิกต้องเรียกได้ว่าครับจังหวะมุมดาวความรักต้องถือได้ว่าดีนะเพราะดวงความรักช่วง ต้นเดือนน่ะนะครับดาวศุกร์นะดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรเข้าในเรือนเรียกว่าพันธุนะปัตตนิพันธุร่วมกับดาวอังคาร นะครับอังคารนี่ดาวอังคารคือดาวประจำตัวเนาะจะยกย้ายครับมาวันที่7เมษาก็ร่วมเป็นคู่มิตรกันอยู่เรือนพันธุนั่นแสดงให้เห็นว่าครับคนโสดเนี่ยดวงมีเกณฑ์ที่จะมีคู่นะ อาจจะได้จากการแนะนำชักจูงนะครับหรือ นะครับเรียกว่าเป็นแม่สื่อแม่ชักกับคนในครอบครัวนั่นแหละญาติพี่น้องพ่อแม่เนี่ยอาจจะแนะนำแฟนหรือคนเข้ามานะฮะหรือมีโอกาสที่จะกลับไปคบแฟนเก่า <laughs> นะครับมีโอกาสที่จะได้ไปคุยแฟนสมัยเรียนสมัยมัธเรียนมหาลัยมัธยมดวงมีเกณฑ์ที่จะเจอ นะครับส่วนคนมีคู่ครับความรักยังมั่นคงนะดวงชะตาเขาบอกว่าครอบครัวเป็นปึกแผ่นดีเพราะอยู่เรือนพันธุพันธุแปลว่ามั่นคงแต่ก็ต้องมีข้อระมัดระวังนะครับพันธุแปลว่าของเก่านะครับอาจจะเจอคนรักเก่าๆเข้ามาแทรกแซงเป็นมือที่3ได้อันนี้ก็ต้อง คิดรอบคอบคิดดีๆนะครับแต่ผมมั่นใจนะคนพิจิกเนี่ยยังไงก็ รัก แฟนปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนไม่งั้นนะบอกได้เลยมีปัญหาเข้ามา ทำให้ เครียดทำให้จุกจิกทำให้วุ่นวายอย่างแน่นอนนะครับนี่คือเรื่องราวความรักนะของคนราศีพิจิกในช่วง เดือนเมษายนนี้ครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นภาพรวมนะเอามาวิเคราะห์เอามาทำนายโดยอาศัยการโคจรของดวงดาวนะครับ ถ้าชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe ให้พี่หมอด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นิดนึงแล้วโอกาสหน้านะครับไว้พบกันใหม่ นะจ๊ะวันนี้นะต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะที่ติดตามคลิปของพี่หมอเนอะแล้วก็จะนำคลิปดีๆนะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปแต่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆแล้วไว้เจอกันครับสวัสดีครับ